และกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ครับแล้วก็ ร้อยตำรวจโทวิโรจน์วงศ์ไทยคือท่านนี้ครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติการ เข้าตรวจค้นพร้อมกับพวกมีอำนาจค้นสถานที่บ้านข้างต้นในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกานี้ก็ยังอยู่ในเวลานะครับ เราก็ ขออนุญาตให้
เป็นเจ้าของบ้าน เป็นหลานของเจ้าของบ้านใช่ไหมครับครับเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวพานำพาไป พี่ไปเดี๋ยวเจ้าที่เข้าไม่เยอะหรอกเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พอถอ
การ เครื่องพบวัตถุอันตรายมีที่ สารไซยาไนด์ตามประกาศกระทรวงศึกษาการออกตามนั้นพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพ.ศ.
บน
2568 โดยสิ่งของอื่นซึ่งมีไว้หรือได้มาจากการภาษีและ
หมาเยอะซะด้วย
เดี๋ยวรอพอถอนะก็เหมือนกับว่า ที่มาแสดงหมายให้น้องแล้วนะแต่เดี๋ยวรอพอถอไอ้เรื่องระยะเวลาเนี่ยมัน กว่าจะเป็นการ ไม่เกี่ยว
เรายอมรับแล้วใช่ไหมครับว่าเราเอาไซยาไนด์ให้กับนัทอ่ะ
คือนัทก็ขอให้เราเอามาให้หรือว่ายังไงอ่ะเราจัดหาให้เอง
เรา
ไม่รู้หรอกคะว่ามันเป็นความผิดอ่ะ
เราอยากพูดอะไรหน่อยไหมอะครับ
เราอยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ เรารับสารภาพไหมอ่ะ ที่เอาไซยาไนด์ออกมาเจ้าของร้านเขาไม่รู้หรอพี่
แล้วปกติเรามีการส่งไซยาไนด์ให้คนอื่นด้วยไหมครับ
อันนี้นัทเขาขอพี่หรือว่ายังไงอะคะ
เราทำเป็นอาชีพเลยไหมครับเรื่องไซยาไนด์อ่ะ
อะไรนะคะเจ้าของร้านเราไม่รู้
เจ้าของร้านไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้เหรอครับ
แล้ว ใส่ซองกรอบพระใช่ไหมซอง
เราเอาออกมาเนี่ยนัดเป็นคนขอหรือว่าเราเป็นคนเอามาให้เอง
บอกหน่อยว่าเรามาให้เองปะ
เราเป็นคนให้หรือนัดขอโทษ
มีการเสียเงินเสียทองกันไหม มีการจ่ายตังค่ายาไหม
นัดซื้อมาหรือว่าเราขอกัน
แล้วเราเป็นคนเข้าถึงไซยาไนด์คนเดียวในร้านหรือว่า
อย่าเลย ไป พูดเหรอ พูดตรงนี้หน่อยนึง
อ๋อนึกว่าพูดบน
ที่เอถามอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
จริงๆประชดประชันไงเรา
อย่างเงี้ยแบบนี้แล้ว เหมือนเราที่อยู่แนวหน้าดิ
อะไรเงี้ย
ไม่ต้องซูมเยอะ
ชดเชยวันแรกที่ ตกบกพร่องเนี่ยชดเชย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ตรวจพิสูจน์สาร
อ๋อ ก็คือเอาสารไป
น่าจะมีนะ
มีแต่กล้องวงจรปิด
โจ้